สวัสดีครับ คันนี้เป็น NISSAN PATROL G60 นะครับ นี่นะครับ รถเก็บงานทำสีใหม่ ภายในใหม่นะครับ ยางใหม่ แม็กใหม่ พร้อมใช้งานแล้วครับ ทะเบียนแท้นะครับ ชื่อคันนี้ชื่อแฟนผมนะฮะ เครื่องยนต์ดีเซล SD33 นะครับ เดี๋ยวผมเปิดภายในให้ดูก่อนนะครับ นี่นะฮะภายในเป็นผ้าใบนะครับ นี่นะฮะหลังคาผ้าใบนะครับ ภายในเรียบร้อยนะฮะ เก็บงาน นะครับผม สภาพใหม่ยางใหม่นะครับ ยางเป็นกู๊ดเยียร์75016นะครับกอไก่ เปิดเครื่องยนต์ให้ดูนะฮะ นี่นะฮะ เครื่องยนต์ดีเซล SD33 นะครับ NISSAN PATROL G60 ทะเบียนแท้ พร้อมใช้งานครับ